สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม ขยายหน้าจอของ Android นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งมือถือและก็แท็บเล็ต เหมาะสำหรับ ผู้ที่มีความบกพร่องทางการเห็น หรือผู้ที่มี เรียกว่าพิการทางสายตา หรือผู้สูงวัยที่ต้องการขยายตัวหนังสือให้ขนาดใหญ่นะครับ ก่อนอื่น เราไปที่ Setting นะครับ คลิก อย่างเครื่องผมนี้ก็จะไปที่แอป แล้วก็ไปที่ Setting หรือตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ การช่วยเหลือการเข้าถึง การช่วยเหลือการเข้าถึงแล้วเราก็เลือก การมองเห็น แล้วก็มาเลือก ท่าทางการขยายนะครับ เปิดใช้งานตรงนี้ก่อน ก็จะมีคำอธิบายนู่นนี่นั่นอะไรขึ้นมานะครับ ซูมและซูมออกก็ลองอ่านคำอธิบายดูนะครับ เรากดตรง เปิดนะฮะ สวิตช์เปิดให้มันทำงาน คราวนี้ถ้าเราจะ ทำการขยาย ให้ใช้ 1 นิ้วเคาะ 3 ครั้งติดกันนะครับ 1 2 3 1 2 3 จังหวะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ <laughs> อาจจะมีจังหวะต้องลองฝึกใช้นะครับ ถ้าใช้คล่องๆแล้วก็ เขาจะทำงานให้ได้อย่างดีนะฮะ พอเคาะ 1 2 3 ปุ๊บวิธีขยาย เราก็ใช้นิ้ว 2 นิ้วถ่างเข้าถ่างออกอ่ะเขาเรียกอะไรนะกลางนิ้วถ่างเข้าถ่างออกเพื่อขยายเพื่อซูมเพื่อซูมเข้าซูมออกนะครับผม ส่วน จะเลื่อน ไปหาเนื้อหาเราใช้ 2 นิ้วนะครับ แตะที่หน้าจอแล้วก็ ปาดไป ปาดขึ้นปาดลงได้นะครับ ปาดขึ้นปาดลงปาดซ้ายปาดขวา หรือถ้าเราจะซูมก็สมมติผมมองไม่เห็นขนาดนี้ เราก็ซูมใช้ 2 นิ้วทางขึ้นไปแล้วก็อ่านได้นะครับ เช่นอย่างนี้นะฮะนอกจากนี้คุณยังสามารถขยายสิ่งที่อยู่ ใต้นิ้วของคุณชั่วคราวได้โดยการสัมผัส 3 ครั้งเขาจะมีคำอธิบายไว้อยู่นะครับ คราวนี้เมื่อเราจะให้มันคืนสู่สภาพเดิมก็น็อกน็อกน็อก 3 ครั้งเหมือนกันนะฮะ 1 2 3 ประมาณนี้นะครับผม เราสลับ ขยาย ยุบขยายอะไรได้ตลอดนะฮะเมื่อเราไม่ต้องการแล้วก็ ปิดมัน หมายถึงว่าเคาะ 3 ครั้ง เมื่อเราจะต้องการใช้งานแล้วก็น็อกน็อกน็อก 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปรับเอามันใหญ่ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ ปรับไปใช้นิ้วถ่างเอานะครับ 2 นิ้วถ่าง แล้วก็ใช้ 2 นิ้วในการ 2 นิ้วแตะหน้าจอค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา อันนี้ผมก็เลื่อนมาทางซ้ายนะฮะเลื่อนมาทางซ้าย เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนลงอันนี้คือ 2 นิ้วหมดนะฮะ ถ้าเราไม่ใช้งานก็น็อกน็อกน็อก3ครั้งกลับคืนสู่สภาพปกติ ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ ขอให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านที่จำเป็นต้องใช้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ